นี่
มาไปเรื่อยลงมือไปเรื่อยเทลงมาอีก
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ
ลวกเพื่อ กัน
วันนี้มาหาสาวน้อยมินนี่โอ้ยดูอาบน้ำเสร็จก็มาหา พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้สร้อยคองามแท้
ต้องพางามโชคมาด้วยนะครับ
วันหลังจะพางามโชคมาเล่นกับสาวมินนี่เนาะ
อีมอบอะไรทุก
โอ้กินนมแล้ว มันออกไหมล่ะนั่นดูนั่น ฮะ ออกไหม กินนมแล้วนี่มินนี่หิวนมแล้วค่ะ มินนี่สาวมินนี่ เคยได้ยินแต่ซื่อมื้อนี้ได้มาเห็นพ่อหน้าสาวมินนี่แล้วโอ้หน้าตาน่ารักจังซี่นี่เองเนาะ เบิ่งโอ้โอ้ โอ้เขาก็ชอบเล่นเหมือนงามโชคเลยงามโชคก็เหมือนกันนี่ชอบนอนกลิ้ง
น่ารักก่อนน่ารักยังไงลูกน่ารักก่อนเร็วน่ารักก่อนน่ารักยกขาสูงน่ารักก่อนถอยน่ารักก่อนน่ารักไง
เล่นดินทราย อ้าวน่ารักอ้าวอ้าว
ไหนน่ารักก่อนน่ารักเร็วถอย
อ้าวน่ารักทำยังไงคะไหนทำให้ดูหน่อยสิ
ไหนน่ารักน่ารักก่อนน่ารักก่อน น่ารักก่อนน่ารักสูงก่อน
อ้าว
น่ารักก่อนน่ารัก น่ารักไงน่ารักก่อนน่ารักน่ารักสูง ไอ้
อีน่าแน่บ่น่ารัก <laughs>
มันเขาเรียกสู้เขาสู้
อันนี้ พ่อควานนะคะ
ผมใจหัวหน้า
โอ้ไปหาอะไรคะนั่น
โอ้ยจะได้เยอะเยอะ
ไปหาอะไรกินคะอ้าวเห็นของกินนี่เองเห็นกล้วยเห็นกล้วยน่ารักอ่ะ
มามามา สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะแม่นำโชคกันเลยลูก
สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะก่อนจ้าสวยเลยจ้าสวยก่อนจ้าสวย
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ โอ้ยเอ็นดูนะคะเอ็นดูน่ารักจังเลย
ไอ้ น่ารักด้วยน่ารักก่อนน่ารักสูงก่อน น่ารักสูงน่ารักก่อนน่ารักน่ารักก่อนน่ารัก
เอ้ ย <laughs> เป็นท่าน่ารักถ้างามโชคนี่แบบว่ามุดดินแน่ๆเลยถ้าให้ทำแบบนี้ <laughs> ถ้าหลางามโชคมุดดินแน่ๆเลยใช่ไหมมินนี่โอ้ยดูสาวมินนี่หน้าตาบ้องเบ้วนะคะน่ารักจังเลย
เลย เฮ้ย โอ้ยสวยสวยงามสวย
น้องหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ว่านอนสอนง่ายด้วยนะคะ
สวัสดีครับโยม
มา
ขอกล้วยด้วยขอกล้วยก่อน
โอ้มีขอกล้วยด้วย <laughs> กล้วยเข้าปากโบนี่ <laughs> เอากล้วยเข้าปากเอา
ครับ เอาไปส่วนขอกล้วยก่อนที่ตาขอกล้วยก็ได้ไป
ไหนทำยังไง
ลุงขอกล้วยเลยขอกล้วย
ดูหน่อย โอ้ยเดี๋ยวเราได้วิชาไปสอนงามโชคแล้วนี่ขอกล้วยนี่เดี๋ยวจะให้พ่อควานไปสอนงามโชคแล้วท่านี่นี่น่ารักจังเลย นี่นะคะโอ้ยน้องมินนี่ก็อยู่กับพ่อใหญ่แสนสุขเหมือนงามโชคอยู่กับพ่อเล่ของเรานะคะ
โยมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโยม
เบิง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
โอ้ดูสูงยาวเข่าดีนะคะ
เดี๋ยวลงสวัสดีครับทุกท่าน
ดูคุณพ่อใส่สร้อยคอหมวยสวยด้วย
ไอ้เหี้ย
เอากล้วยเข้าปากอย่างเดียวเลยคุณพ่อโอ้ สูงใหญ่นะคะ น้องมินนี่ก็น่ารักนะคะดูจะไปไหนอาบน้ำกะละมังใหญ่เลยนะคะนู่น <laughs> กะละมังอยู่นู่นอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ กะละมังใหญ่เลยเอามินนี่จะไปไหน
เยอะๆแค่กันหรอก
ไปหากล้วยของกินบ่เนี่ย มินนี่รู้ทำด้วยบอกเอากล้วยเข้าปากเนี่ย
มินนี่รู้แต่น่ารักครับผม
อ๋อรู้แต่น่ารักแล้ว <laughs> มินนี่รู้แต่น่ารักนะคะ
มามามา
เก่งแท้เนาะ
เดี๋ยวลงกันมาดิครับลงเดี๋ยวลงมวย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  มาดิครับนายก็มาดิครับยกขา
ดูนะคะ พ่อใหญ่แสนสุขโอ้ยเอากล้วยเข้าปากเนาะกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
ถอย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 
โอ้ยเนาะเพิ่นก็หูจักเฮ็ดสร้างน่ารักดีแท้ บ้านน่ารักคือบ่เฮ็ดจังสีน่ารักน่ารักจังสีเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องติดต่อพ่อควานไปฝึกน้องงามโชคให้ทำน่ารักน่ารักแบบนี้เนาะ
มามามา มามา
เฮ้ยจะได้มีแม่แม่เอ็นดูเหมือนน้องมินนี่นะคะ เอาญาติกล้วยแล้วบัดนี้ <laughs> แย่งกล้วยพ่อควานแล้วนะคะ ตอนนี้บอก
จ้ามา
พ่อจ๋าทำช้าไงหนูก็เลย
มาพันมา
กินเลย แย่งเลยเห็นไหม มาแล้วมาแล้วนี่
ลงมาดิครับลงลูกขามวย
อ้าว
นะมวยลูกขามวยลง
สวัสดีค่
โอ
ตีปากตีปาก้
ะ
สวัสดีโอ้ตีปากโอ
ขามวยมวย
ตาม้มาครับ
ตีมาตีมา มาดิครับลงไหน
เอ
มวย้
ยเนาะ
มวยไปมวยทำไม
เอ้ย
เออไว้ครับ
โอ้
ค่ะ
ก็มาดีครับบอนี่
ค่ะ
โอ้ ได้ท่าก็มาดีครับโอ้โหเป็นท่าก็มาดีครับนะคะ
มาดิครับยงยอลงยอลง
เอ้ยเนาะ
ยอลงด้วยมาดิครับลง ยกขา
โอ
เอ้
้
ยเนาะ นี่ถึงเขาจะเป็นช้างโตเขาก็แสดงความน่ารักให้แม่แม่
เออ
FC ได้รับชมกันได้นะคะนี่
นั่งจ้าหมอ
ความน่ารักของเขาเนาะ
สวัสดีค่ะแม่สาสวัสดีตัวน้องมินนี่
นี่นะคะ น่ารักจังเลยเนาะน่าเอ็นดูเนาะ
วันนี้นะคะ
เขาก็อยู่
สวัสดีพี่เดือนค่ะสวัสดีค่ะ
สอง คน
นะคะ สวัสดีค่ะ
น้องมินนี่ก็กินอย่างเดียวเลยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ น้องงามโชคนะคะ
สวัสดีค่ะ
พายโอเล่ใช่ไหมคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
นะคะ ครอบครัว
<laughs> สวัสดีจ้า
นี่นะคะน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
มาทักทายไว้มาเยี่ยมเยียนกับครอบครัวน้องมินนี่นะคะวันนี้
จ้า
ฝากพี่ๆให้กำลังใจ ครอบครัวน้องงามโชคชื่อช่องว่าอะไรคะ
งามโชคบักหลา Family ค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
นี่ ช่องน้องรุ่งฟ้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ช่องทางฟ้าใส Family ค่ะฝากลุงรุ่งด้วยนะคะ
<laughs>
ทางฟ้าสาย Family นะคะวันนี้
เดี๋ยวหน่อย
คุณย่ามาจีบลูกสาวไว้ให้น้องงามโชคหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะมาจีบใช่มาจีบลูกสาวไว้ให้ค่ะไม่รู้ว่าพ่อกับแม่เขาจะอนุญาตหรือเปล่านะคะ
<laughs> อ๋อ <laughs>
<laughs> ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ
มาจีบไปให้แล้วนะคะตอนนี้มาจีบไปให้แล้วนะคะพี่
มาจีบสาวสวย น้องน่ารักเหลือเกินค่ะมาจีบไว้ให้ลูกชายก่อน
น่ารักมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ พี่บุญทวีกาสวัสดีค่ะสวัสดีพี่
มาจีบลูกชายมาจีบลูกสาวเขานะคะเนี่ยคุณแม่เขา ต้องขออนุญาตคุณแม่คุณพ่อเขาก่อนนะคะ
พี่นะคะ
ดู <laughs> แล้วเขาไปยืนพิงกับเสา <laughs> ทำคือนะคะ
วันนี้
นะ
คุณย่านะคะครอบครัวน้องงามโชคครอบครัว น้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะมาให้กำลังใจไหม
นี่
ก่อนนะคะวันหลังมีโอกาสจะได้พาไป
ดูพ่ออ้วนเขาไปทำอะไรกับเสาลูกสาวเขาก็ทำ
เล่น
<laughs> ยืนกับเสา
ครอบครัวน้องรุ่งฟ้า น่ารักน้องๆน่ารักมากเลย
นี่นะ
ไปรวมตัวกันคน
อันนี้ก็แม่นิกเขาก็น่ารักนะคะต้อนรับครอบครัวของเราเป็นอย่างดีนะคะ
ละหว่างกันเลยนะคะพี่ พี่ตั้งโอมาเอารอยยิ้มที่บ้านเรานะคะพี่หน่อยมาแล้วน่ารักที่สุดเล่ยค่ะสวัสดีพี่หน่อยนะคะ
ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ คุณแม นะคะมา ถ่ายมาดูน้องมินนี่ดูความน่ารักของน้องมินนี่และครอบครัวนะคะ
สวัสดี มา ป้าป๋าสวัสดีค่ะโอ้โหป้าป๋ามาพ่อแสนสุขขอกล้วยโชว์เลยเหรอ
ดู ดู ขอกล้วยขอกล้วย
โอ้
พ่อแสนสุขนะคะเอาน้องมินนี่น้องมินนี่จะไปไหน
น่ารักมากขอบคุณค่ะนะคะ
น้องมินนี่มาแล้วนะคะตอนนี้
เราไปแล้วค่ะ
ง่าไหมครับ
มาแล้วมาแล
ลูกกูมัน้ไต่ที่
ว
ไปไสอ่ะ ไปทางไหนนั่น
พวกควานบอกว่าตกอยู่ลูกนึง <laughs> ไปนู่นเลยไปโอ้ไปแล้วนะคะนู่นดูนะคะว่าเขาจะไปหาเจอไหม
เราดูนะคะดูว่ากล้วยเขาอยู่ตรงไหนนะคะ
นู่นนะคะ นู่น นู่นนะไปได้แล้วอ่ะตอนนี้
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ได้รางวัลแล้วได้รางวัลแล้วกลับคืนค่ะ
แล้วไปดีกว่า
กลับคืน
หมดแล้วไปดีกว่า
อย่านะคะ <laughs> อย่านะคะเดี๋ยวไม่ให้ลูกชายมาจีบนะคะ
ไปก่อนเด้อ
<laughs> มาทับทามผู้สาวไว้ให้อะละของเรานะคะ <laughs> นี
วันนี้นะคะป้าป๋าครอบครัว่ น้องงามโชคนะคะพ่อควายโอเล่แวะมา เล่นกับครอบครัวข่องเรานะคะ
นี
แวะมาทักทายกันวันนี้นะคะครอบครัวน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะ คุณแม่ควานแวะมาทักทายกันยามเช้าๆนะคะ
ดูนะคะดูความผูกพันของเขาเนาะ
อากาศดีนะคะวันนี้
ของพ่อ
ไม่มีแดดเลยค่ะพี่
แสนสุขกับน้องมินนี่นะคะดู
ครึ้มๆเหมือนทุกวันนะคะตอนเช้า
เขาเหมือนงามโชคเลยนะคะเหมือนงามโชคกับพ่อโอเล่นะคะ เนี่ยเขาก็
โอ้
เหมือนงามโชคเขาก็จะถูคุณพ่อแบบนี้นะคะเวลาอยู่ด้วยกันเนาะ
แรงมากค่ะพี่
แต่ตอนนี้คุณพ่อตกมันอยู่ก็ไม่สามารถไปแสดงความรักแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อหายตกมันก่อนเนาะถึงจะแสดงความน่ารักแบบนี้ความผูกพันนะคะของคุณพ่อกับคุณลูกอันนี้ก็เป็นความผูกพันของ
สวัสดีค่ะแม่สุสวัสดีค่ะแม
พ่อพลายแสนสุขนะคะแล้วก็น้องมินนี่นะคะ
่ ทางนู้นกี่โมงแล้วคะแม่ทำไม
นี่
วันนี้แม่ได้มาตอนเช้าเนี่ย สวัสดีคุณป้านวรัตน์นะคะสวัสดีค่ะ
ดูดูดู โอ้ อ้าวมินนี่นั่งลงแล้วนะคะตอนนี้
สวัสดีคุณป้านวรัตน์นะคะ
นั่งทำอะไรคะเนี่ย
ไปยังไงอ่ะ
ท่าอะไรเนี่ย ตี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 
นั่งโชว์แขกเลยวันนี้นอนเลยเหรอ้
โอ
โอ้
นั่งโชว์น่ารักจังเลย
นอนโชว์เลยเหรอ
โอ้ถูถู
โอ้
<laughs> คานคาน
ถูโชว์ด้วยค่ะ
คาน
โอ้
โอ้ action สวยจังเลยโอ
ถูโชว์เลย
เลือ้กันมอนจ้า
action น่ารักนะคะน้องมินนี่
ดิ้งแล้วตัว มือเล็บตะบิเล็บ
เขาก็อยู่กันเขาก็รักกันเนาะเขาก็ผูกพันกันนะคะ
โอ้วันตีสี่ใช่ไหมคะแม่โอ้เรานี่ก็ว่าอยู่ปกติจะได้คุยกับแม่สุช่วงบ่ายๆนะคะ สวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้แม่สุนะคะ
ถูถู
ใช่ใหญ่ยอมเลยอาจารย์
อาปากอาปาก
เอาดูค่ะ
เอากินกิน พอพลายก็จะกินอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> อยากเอากล้วยเข้าปากตลอดเลยนะ อ้าว สาวมินนี่จะไปไหนเนี่ย ไปหาของกินนะคะ ตามแม่นิกไปแล้ว สงสัยรู้ว่าแม่นิกมีของกินนะคะ
เยอะเยอะเยอะกี่มัดเยอะเต็มกี่เลยยังไม่ได้กี่
อืม
โดย เยอะ
<laughs> พ่อควานบอกว่าแตกเพราะหนูเลยนะเนี่ย
ไปเลย
โอ้เป็นเด็กช่างรื้อเหมือนกันเหรอเนี่ย ช่างรื้อเหมือนพี่งามโชคเลย
ถอยถอย
อันนี้รื้อเก่งมากค่ะ
อืม พี่งามโชคก็ช่างรื้อเหมือนกันเลย <laughs> รถพังไปคันหนึ่งแล้วนะ
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่รื้อธรรมดารถพังเลยนะคะ
ไป
โอ
กินลำไยกันค่ะเดี๋ยวปอกเปลือกปอกไอแกะเม็ดออกให้ลูกกินก่อนนะคะ
้ได้ลำไย
มามา
ได้ลำไยให้ลูกๆกินนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ตาแป๋วหิวลำไยเหรอ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
หิวลำไยเหรอ ไปเยอะ
กด Subscribe นะคะ
หาดูตาเปลือกไปขอ
แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ
พ่อหาดูตาเวลาได้กินดูตาดูตา
จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชคบักหลา
เอา
Family ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตาแป๋วกับคุณอ้อยกินลำไย